ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ก็ เบ่งปันแนวทาง ดับ2สูตร ดับรสนนะดับร้อยสิบหน่อย ดับรสน แบ่งปันดับ7ดับ9ดับ7ดับ9นะท่านผู้ชม แบ่งปันดับ2ตัวดับ7ดับ9ดับรสน ดับร้อยสิบหน่อย ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทาง2ตัวล่าง แนวทาง2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน0 1 2 3 4 0 1 2 3 4ท่านผู้ชม แบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ท่านนี้10ล่างแบบ5ตัวท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันแนวทางหลัก10ล่างแล้วก็จับคู่ ให้พิจารณาด้วยนะ3 4 5 6 9 3 4 5 6 9 อดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ41 42 43 51 52 53 61 62 63นะ แบ่งปัน9คู่ แบ่งปัน9คู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับผมแนวทาง หน่วยล่าง หน่วยล่าง แบบ5ตัวนะ5 6 7 8 2 5 6 7 8 2ก็แบ่งปันเด่น8นะ แบ่งปันดึงเด่น8ตัวเดียว ก็เป็นแนวทาง หลักหน่วยล่างท่านผู้ชมก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัว คู่2ตัว แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางคู่บลอนะ ที่จริงก็เน้นล่างแต่การบุญเนี่ย00 02 04 10 12 14นะ แบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง0 2 0 0 0 4 1 0 1 2 1 4 6คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ มาเมิกแนวทางหลักร้อย เบ่งปันดับหนึ่ง นะ เบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียว ดับตัวเดียวก็เหลือ9ตัว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง แบ่งปัน1 3 6นะ1 3 6แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็แบ่งปัน1 3 6นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Ampol แนวทางหลักสิบ ก็แบ่งปัน8ตัวเดียวนะ อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8นะแบ่งปัน8ตัวเดียว ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวบน AB ก็ แนวทางที่แล้ว351,000 แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้ว3 4 5 4 5 6และก็3 4 5ท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็หลุดหลักหน่วยไปนะท่านผู้ชมนะหลุดหลักหน่วยไป แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 5 4 5 6และก็3 4 5ชุดเดียวกันนะท่านผู้ชม3 4 5กับ4 5 6ก็เป็นแนวทาง ชุดเดียวคูณ6ประตูนะท่านผู้ชมนะอดีตที่ว่าผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 5 4 5 6นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วย10หน่วยแบบ2ตัว9 4 9 4ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 4 10หน่วย10หน่วยนะ 10หน่วยบนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ94ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง รวมชุนหลักหน่วยล่าง เบ่งปัน2 5 6 7นะ2 5 6 7 ชูน2ชูน5ชูน6ชูน7ชูน4ตัวนะชูน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมดับหลักร้อยอมตะ ดับร้อยอมตะ เบ่งปันดับ9เบ่งปันดับ9นะ เบ่งปันดับ9ตัวเดียว อดีตที่แล้วเบ่งปันดับ8แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ9ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ Ampol หลัก10แบบ2ตัว38 38นะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน38แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง3ตัวสลัก ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านในทันที่แล้วหลุดไป ก็เถียวละ สุดละตัว สุดละตัวท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปัน 3 4 5 4 5 6 แล้วก็3 4 5ก็แบ่งปันชูน3ตัวที่ชูน4ชูน5นะ ชูน4ชูน5ชูน2สูตรก็คือ3 3 3ตัวเดียว 3และก็6นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง3สูตร รวมครบ110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปัน10หน่วย แบบ4ตัว1 3 5 7 1 3 5 7นะท่านผู้ชม4ตัว อดีตผ่านนะอดีตผ่าน ต่อไปครับใบนี้10หน่วยบน10หน่วยบนแบบ4ตัวนะ87 6 5 8 7 6 5แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา87 6 5ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทาง10หน่วย ต่อไปครับใบนี้แบ่งปันวิ่ง2ตัว สอนอล่าง01ท่านผู้ชม0แล้วก็1นะ แบ่งปัน0แบ่งปัน1แบ่งปัน2ตัว อดีตที่แล้ว1 2 ผ่าน2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 1ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม